สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบันเทิงเริงปลาทองนะครับ วันนี้พอดีว่างนะครับ ก็เลย เอ่อ เราจะมาคุยกันนะครับ เรื่องของ วิธีการเลี้ยงปลาดูแลปลายังไงนะครับ ให้เติบโตแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขนะครับ หลักการมันก็จะมีง่ายๆอยู่แค่สามอย่างนะครับ หนึ่งก็คือ เราคุมน้ำให้อยู่ นะครับ สองก็คือดูอาหารให้ดี นะครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญส่วนสุดท้ายก็คือมีการกักโรค นะครับคุมน้ำให้อยู่ดูอาหารให้ดีมีการกักโรคนะครับ ถ้าเราทำได้ตามสามข้อนี้แล้วนะครับ ปลาเราก็จะแข็งแรงสมบูรณ์เติบโตได้อย่างดีนะครับ อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สอง เราคุยกันไปเรื่องวิธีการ คุมน้ำให้อยู่ นะครับ เราคุยกันไปแล้วใน อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง นะครับ ทีนี้เนี่ยมี request ด่วนมาว่าขอให้เน้นเรื่องของการกักโรคเป็นหลักก่อนนะตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วหลุดฝนมาเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆอยากได้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการกักโรคว่าทำยังไงถึงจะดีที่สุดนะครับ เพราะงั้นเราก็ก็จะข้ามเรื่องของ ดูอาหารให้ดีไปก่อน ข้ามมาที่มีการกักโรคนะครับ จุดประสงค์ของการกักโรคเนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ คือเมื่อเรามีปลาเก่าที่เราเลี้ยงได้แข็งแรงเติบโตสมบูรณ์ดีอยู่แล้วนะครับ เวลาเราเอาปลาใหม่เข้ามาเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ปลาใหม่เนี่ยนำโรคมาสู่ปลาเก่านะครับ ก็จะทำให้ปลาตาย นะครับ เพราะนั้นเราก็เลยต้องมีการกักโรค การกักโรคคือการทำให้แน่ใจว่าปลาใหม่ที่เราเอานำเข้ามาเนี่ยเอามาจากที่ไหนก็ตามเพื่อนให้นะครับ ซื้อมาแล้วบอกว่าเพื่อนให้ หรือบอกว่าชิงโชคมาก็แล้วแต่นะครับ เราต้องทำการกักโรค เพราะถ้าเราไม่กักโรคเนี่ย เกิดมีโรคติดมานะครับ อาจจะด้วยความ ไม่รู้ของผู้ขายเอง หรือ เกิดจาก ช่วงเวลาของการขนส่งทำให้ปลาติดโรคมาได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มี ใครการันตีได้ว่าปลาที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยจะเป็นปลาที่ไม่ติดโรค นะครับ เพราะนั้นเราจึงต้องมีการกักโรค ขึ้นมานะครับ ทีนี้หลักการกักมันกักได้แบบไหนบ้าง มันกักได้สองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ กักแบบดูอาการนะครับ หนึ่ง หนึ่ง เราเรียกว่ากักแบบดูอาการ นะครับ สองคือ กักหวังผลนะครับ กักแบบดูอาการกับกักหวังผลนะครับ กักแบบดูอาการคือ เราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เรารับปลามานะครับ แล้วก็ เลี้ยงปลานะครับไปแบบปกติแค่แยกเลี้ยงแค่นั้นเองแยกเลี้ยงจากปลาเก่านะครับเลี้ยงไปปกติเลยแล้วรอดูอาการว่าปลาจะมีอาการของโรคใดๆออกมาให้เราเห็นไหม ถ้าปลามีอาการของโรคใดๆออกมาให้เราเห็นเนี่ยเราก็จะได้ทำการรักษา ก่อน นะครับ ก่อนที่จะเอาปลาใหม่เนี่ยไปรวมกับปลาเก่านะครับวิธีนี้เราเรียกว่าวิธีดูอาการ นะครับทีนี้ ส่วนวิธีที่สองที่เราเรียกว่ากักแบบหวังผลนะครับกักแบบหวังผลก็หมายความว่า เรากักเพื่อป้องกันโรคใดโรคหนึ่งโดยเฉพาะหรือหลายๆโรคเช่น กักเพื่อป้องกันโรคที่มันมีการลุกลามได้ง่ายอย่างเช่นจุดขาวนะครับ โรคเหงือกอักเสบอันนี้นะครับโรคโรคยอดฮิตหลักๆนะครับ หรือปรสิตเนี่ยครับคือวิธีการกักแบบหวังผล นะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ว่าจะใช้วิธีไหนนะครับหลักการของผมก็คือทั้งวิธีหนึ่งและสองเนี่ย จะใช้หลักการสองข้อที่เหมือนกันนะครับสำหรับผมคือ หนึ่ง ปลามาวันแรกต้องได้พัก นะครับ อันนี้คือไม่ว่าจะกักด้วยวิธีดูอาการหรือกักด้วยวิธีหวังผล หนึ่ง ปลามาวันแรกต้องได้พักนะครับนั่นก็คือเอาปลาเนี่ย มาใส่ในพื้นที่ที่เราจัดเตรียมไว้นะครับแล้วก็มีการปรับอุณหภูมิน้ำในถุง ที่เรารับปลามากับอุณหภูมิน้ำในบ่อหรือในตู้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยปรับอุณหภูมิน้ำให้เท่ากันแล้วปล่อยปลานะครับวันที่หนึ่งให้ปลาปรับตัว ทำไมต้องให้ปลาปรับตัวเพราะว่าน้ำที่เลี้ยงเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราเลี้ยงฟาร์มเนี่ยไอ้ถ้าปลาที่เราซื้อมามาจากฟาร์มเนี่ยบางทีฟาร์มเขาเลี้ยงน้ำบาดาลมันก็จะเป็นน้ำอีกแบบนึงนะครับ พอเรามาเลี้ยงน้ำแล้วเราเลี้ยงน้ำประปาเงี้ยน้ำก็จะเป็นอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เวลาในการ ที่ปลาเขาจะปรับตัวได้นะครับเพราะว่าเขาเดินทางมาก็เหนื่อยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเขาควรจะมีเวลาในการพักผ่อนปรับตัวเองให้เข้ากับน้ำ นะครับ วันที่สองนะครับก็ยังให้ปลาพักผ่อนอยู่ นะครับเพื่อปรับตัวให้ชินเข้ากับสภาวะแวดล้อมใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มให้อาหารในวันที่สามนี่นะครับหลักการทั้งสองวิธีของผมที่เหมือนกันก็คือหนึ่ง ปลาต้องได้พักผ่อน วันที่หนึ่งปลาต้องได้พักผ่อน วันที่สามเริ่มให้อาหาร นะครับอันนี้คือไม่ว่าจะกักด้วยวิธี ดูอาการหรือกักด้วยวิธีหวังผลเนี่ย ข้อนี้ก็คือผมจะทำเหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่จะทำเหมือนกันทั้งคู่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนกักโรคนะครับนั่นก็คือ จะต้องกัก โรคปลา อย่างน้อยสิบสี่วันนะครับก่อนรวมเอาปลาใหม่ไปรวมกับปลาเก่าปลาใหม่จะถูกแยกเลี้ยงอย่างน้อยสิบสี่วันนะครับก่อนที่จะนำไปรวม นะครับ เพราะอะไร เพราะระยะ สิบสี่ วันเนี่ยจะทำให้ชัวร์ว่า ปลาปลอดจาก ปรสิตแน่ๆแล้ว นะครับ เพราะถ้ามันมีปรสิตมากับปลาเนี่ยใน สิบสี่ วันเนี่ยปลาจะแสดงอาการ ตามวงจรชีวิตของปรสิต นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพ้นระยะ สิบสี่ วันปลาปกติดีนะครับ นั่นก็หมายความว่า ปลาปลอดภัยแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเรากลับมาที่วิธีดูอาการนะ หนึ่ง กักโรคแบบดูอาการก็คือไม่ทำอะไรเลย นะครับ ทำแค่หนึ่งก็คือปลามาใหม่ปรับน้ำจากในถุง ที่เขาใส่ปลามากับอุณหภูมิน้ำในบ่อเลี้ยงหรือตู้เลี้ยงเราให้เท่ากันนะครับ โดยการแช่ปลาทิ้งไว้ แช่ถุงออกซิเจนอ่ะที่ใส่ปลามาทิ้งไว้ในน้ำน้ำใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้อุณหภูมิเท่ากันแล้วค่อยปล่อยปลา สอง ให้อาหารปลา เริ่มให้อาหารปลาวันที่สาม นะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาไปปกติเลย จนครบ สิบสี่ วันถึงค่อยปล่อยปลารวม นะครับ อันนี้คือวิธี ที่หนึ่ง คือดูอาการ นะครับ วิธีที่สอง กักแบบหวังหวังผลนะครับ กักแบบหวังผลเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ แต่ละคนเลยนะครับ ว่าต้องการอะไร ต้องการป้องกันโรคอะไรของปลา นะครับ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวของผมเนี่ยกักแบบหวังผลผลเนี่ยผมจะมุ่งไปแค่สองประเด็นคือ หนึ่ง โรคติดต่อโดยทั่วไป เช่นจุดขาว นะครับ แล้วก็สองโรคที่จะทำให้ปลาตาย เป็นโรคติดต่อที่จะทำให้ปลาตายสำหรับผมคือโรคที่ทำให้ปลาตายคือโรคเหงือก นะครับ ติดต่อและลุกลามและทำให้ให้ปลาตายได้คือโรคเหงือกนะครับ แล้วโรคเหงือกเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากปรสิต นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกักโรคแบบหวังผลของผมเนี่ยผมจะเน้นกัก เพื่อ กำจัดจุดขาวและกำจัดปรสิตจากตัวปลา นะครับ ทีนี้วิธีการกักแบบหวังผลของผมเป็นยังไง นะครับ วิธีการกักแบบหวังผลของผมก็คือ คอนเซ็ปต์เดียวกันกับกักแบบดูอาการ คือปลามาวันที่หนึ่งให้ปลาพักผ่อน นะครับ วันที่สองจะต่างแล้ว พอวันที่สองผมจะใช้ยาพวกตระกูลคุมโรคทั่วไปนะครับ พวกคุมได้ทั้งจุดขาว คุมได้ทั้งโรคตัวเปื่อยเมือกอะไรพวกนี้นะครับ ใส่ให้ปลาหนึ่งวันเพื่อป้องเพื่อคุมโรคทั่วไปแค่นั้นเอง นะครับ ส่วนวันที่สามเริ่มให้อาหาร ในขณะเดียวกันวันที่สามที่เริ่มให้อาหารนั้นนะครับ ผมก็จะเริ่มใช้ยากำจัดปรสิต นะครับ ยากำจัดปรสิตมีหลายตัวมาก อันนี้ก็ต้องอยู่ที่เราว่าจะไปเลือกใช้ตัวไหน นะครับ เสร็จแล้วพอวันที่สามเนี่ยผมใช้ยากำจัดปรสิตแล้ว ประมาณวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดผมจะใส่ยากำจัดปรสิตอีกทีหนึ่ง นะครับหกวันที่หกหรือวันที่เจ็ดก็ได้ โดยวันที่สามเนี่ยให้เรานับ วันที่สามจากการที่เอาปลามาเนี่ยให้เรานับเป็นวันที่หนึ่ง นะครับ การใส่ยากำจัดปรสิตเราจะนับคือใส่วันที่หนึ่งวันที่สี่และวันที่เจ็ด นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราใส่ยากำจัดปรสิตในวันที่สามแล้ว วันถัดไปที่เราต้องใส่ยากำจัดปรสิตอีกทีหนึ่งก็คือวันที่หกหรือวันที่เจ็ด ก็ได้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปใส่ยากำจัดปรสิตอีกที วันที่เก้าหรือวันที่สิบ นะครับ มันก็จะลงล็อกหนึ่งสี่เจ็ด นะครับ พอหนึ่งสี่เจ็ดทำไมต้องหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยเพื่อที่จำเป็นต้องใส่ยาอย่างนี้นะครับ เพื่อทำให้ชัวร์ว่าเรากำจัดวงจรชีวิตของปรสิตได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ เพราะว่า วันแรกที่ปลาที่ปลามาอยู่กับเราเนี่ย วันแรกที่เราใส่ยาไปนะครับ คือยาเนี่ยมันจะกำจัดได้เฉพาะปรสิตที่เป็นตัว อ่อนแล้วก็ตัวแก่ นะครับ แต่สิ่งที่มันกำจัดไม่ได้ก็คือไข่ของปรสิตที่ยังไม่ฟัก ในภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่ยาวันที่หนึ่งปั๊บ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเรานับหนึ่งสี่เจ็ดนะ พอคุณใส่ยาวันที่หนึ่งปั๊บ ปรสิตอ่อนกับปรสิตแก่จะตาย นะครับ ในขณะที่ปรสิตที่อยู่ในไข่ก็ยังปกติดี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องไปใส่ซ้ำอีกทีวันที่สี่ นะครับ เพื่อให้ปรสิต ที่มันเป็นอยู่ในไข่เนี่ย เพราะยายายากำจัดปรสิตมันจะหมดฤทธิ์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปรสิตที่มันอยู่ในไข่เนี่ยมันฟักออกมาเป็นตัวนะครับ มันใช้เวลาเจริญเติบโตออกมาเนี่ย พอเราไปใส่ยาดักวันที่สี่อีกรอบหนึ่งก็จะกำจัดปรสิต ที่เป็นไข่ที่ออกมาเป็นตัวนั้นไปนะครับ ก็จะทำให้วงจรของ ปรสิตเนี่ยมันถูกหยุดลง นะครับ แล้วทำไมเราต้องใส่ยาซ้ำอีกทีวันที่เจ็ด นะครับ สาเหตุที่เราต้องใส่ยาซ้ำอีกทีวันที่เจ็ด เพื่อกรณีที่ปรสิตในวันที่ในวันที่เราใส่ยาวันที่สี่นั้น มีปรสิต ที่สามารถวางไข่ได้หลงเหลืออยู่ แล้วมีการวางไข่ซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับ การใส่ยาวันที่เจ็ดก็จะเป็นการฆ่าปรสิตตัวอ่อนที่เกิดออกจากไข่มา นะครับ ความหมายมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นวงจรการใส่ยาทั้งหมดมันจะจบลงวันที่สิบเป๊ะ นะครับ แต่ทำไมเราต้องรอไปอีกสี่วันเอ้ยอีกสี่วันเพื่อให้ไปถึงวันที่สิบสี่ ก็เพื่อว่าจะได้ดูอาการ ว่ามีผลข้างเคียงอะไรต่อเนื่องมาอีกหรือเปล่า ปรสิตถูกกำจัดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า นะครับ เพราะยาที่เราเลือกใช้ในการกำจัดปรสิตเนี่ย ยาบางตัวก็ไม่สามารถกำจัดปรสิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การใส่โดสของยาที่ผิดวิธี บางทีก็ไม่ทำให้ปรสิตตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเผื่อช่วงเวลาไปถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเพื่อให้ make sure ว่า ไม่มีปรสิตหลงเหลืออยู่ นะครับ แล้วไม่ทำให้ปลาใหม่เราเนี่ย นำเชื้อไปแพร่สู่ปลาเก่าเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เราควรกักปลาใหม่นะครับ อย่างน้อย สิบสี่ วัน นะครับ หลัก หลักการ ใส่ยา กำจัดปรสิตนั้น ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือให้นับ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกเบื้องต้นว่า ในวันที่หนึ่งที่เรารับปลามาเนี่ยเราให้ปลาพักนะครับ วันที่สองเราใส่ยาคุมโรคทั่วไปนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่เป็นตระกูลคุมโรคทั่วไปนะครับ ส่วนวันที่สามเราเริ่มใส่ยาครั้งแรก นะครับ ใส่ยากำจัดปรสิตครั้งแรก เราเลยนับวันที่สามเป็นวันที่หนึ่ง ในหลักการของการใส่ยาฆ่าปรสิต หนึ่ง สี่ เจ็ด เพราะฉะนั้นวันที่สามคือวันที่หนึ่ง นะครับ วันที่สี่ก็คือวันที่หก นะครับ หรือวันที่เจ็ดก็ได้ เสร็จแล้ว วันที่เจ็ด ของหลักการใส่ยากำจัดปรสิตมันก็จะตกไปประมาณวันที่สิบ เก้าหรือสิบนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไปอีกสัก สามสี่ วันก็คือครบ สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นมันก็จะจบปัญหาเรื่องของ ปรสิตไปได้นะครับ การกักกักโรคก็จะจบโดยสมบูรณ์ เราก็จะนำปลา เก่าของเราเนี่ยครับ กับปลาใหม่เนี่ยมารวมกันได้ นะครับ พอจะเข้าใจคอนเซ็ปต์ไหมครับ กักโรคก็คือกักได้สองวิธี หนึ่งคือกักแบบดูอาการ นะครับ สิบสี่ วัน สอง คือกักแบบ หวังผลนะครับ ก็ สิบสี่ วันเหมือนกัน นะครับ เพียงแต่ขั้นตอนจะต่างกันเล็กน้อย นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เลี้ยงปลาให้สนุกครับ